รับน้องรับน้องหลักแก๊สมาแล้วรับน้องแล้ว
อย่าไปยอมมัน
อันขึ้นมา ปั๊มขึ้นมา ปั๊มมันขึ้นมา
ไหลกอใหญ่ครับไหลกอใหญ่
นะครับผมไซส์ดีไซส์สวยเลยเนี่ย นี่ใหญ่
พวกยุทธปัจจัยบานเลยนะครับ เรือคงเรือเกาะอะไรเต็มไปหมด เห็นศพเองเฉย
ใกล้ถึงแล้ว อาวุธครับอาวุธ ครับ อาวุธเต็มคันรถครับผม อันนี้เราได้ มาจอดรถไว้ที่ วัดนะครับวัดต้องฝากรถไว้ที่วัดแล้วก่อนจะเดินทาง เรามา3 คัน วันนี้ไป13 คนครับ13 สมาชิก ลูกทีมและประธานกลุ่มครับผมมาชาร์จพลังก่อนเดินทาง เดี๋ยวกินอะไรกัน นะครับสองกลุ่มเลย ท่านประธานกินอะไรครับท่านประธาน
ข้าวจ้า
อ๋อกินข้าว
กินซีผัดพริกแกง
กินก่อนเลยเหรอ
ครับ
แล้วจะไปหากินที่นู่นยังไงอ่ะ กินแล้ว
ได้แน่ได้แน่
เมายังครับ
เริ่มแล้วครับ
จะเมาเรือหรือเมาเบียร์ครับวันนี้
เมาเบียร์ครับ
มาเรือครับผม นี่เรือลำนี้วันนี้เราจะไปหลักแก๊ส ตุ๊กตานะครับอะไรตุ๊กตาไม่ได้นะผมนอนหนุนทุกวัน <laughs> ของผม
รู้แล้วของใคร
เป็นเกาเป็นเกา
ไม่มีใครยอมรับเลยโยนลงน้ำดูนี่ใครกรี๊ดไปของคนนั้นแหละ
โกนแขนกลับเบียงครับเบียง สำหรับ3 วัน อัพเลยอัพเลย เรือครับ ค่อนข้างจะใหญ่เลยทีเดียว อันนี้ตายหันไปเรียบร้อยแล้วครับผม ฮัลโหล ฮัลโหลยังมีชีสอยู่ไหม <laughs> ห้องน้ำห้องน้ำ โอ้มีเหยื่อให้ด้วยนะครับโอ้ถังเหยื่อใหญ่เบอเริ่มเลยครับผม อันนี้เรือไตแก่นะครับไตแก่ ติดเตียงหมดมันเป็นโรคติดเตียงหมดเลยครับ มารอบหนึ่งแล้วครับโรคติดเตียงหมดเลย อันนี้จะเป็นยังไงครับผม นี่ห้องกัปตันนะครับห้องกัปตัน พาไปชมรอบๆเรือครับรอบๆเรือ
อย่างนั่นแหละคือเคสที่แย่สุดคืออ่ะกูส่งไปกูส่งกล่องไปแล้วมันก็ refax
ครับอันนี้ค่อนข้างซีเรียสนะครับซีเรียส
กล่องกูกลับมาให้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ห้องนอนครับห้องนอนครับมีแอร์พร้อมครับมีแอร์พร้อม
แต่กล่องเดิมอ่ะผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันไม่ได้คือถ้ามันบอกว่าเฮ้ยแม่งกล่องเดิมแม่งโอเค
เรือน่าจะ 15 คนได้นะ 15คน
คือไอ้เหี้ยแม่งดูไม่น่าเชื่อถืออย่างมาก
สบายๆ ห้องกัปตันข้างขวาครับมีที่นอนข้างหลังด้วย
จ้ะลองดูแล้วกัน
อันนี้ท่านประธานกลุ่มนะครับท่านประธานกลุ่ม ท่านประธานกลุ่มจะเอากลับกี่โลครับเที่ยวนี้ <laughs> อย่าพูดเสียงอ่อยๆอย่างนั้นเลยครับ
เพิ่งขึ้นมาเขาได้สากไว้300ตัว
นั่นนะสิ
เขาสาก 300 ตัว
เราขั้นต่ำก็ 200นะพี่
ต่ำไม่ต่ำกว่าสาม
นี่กัปตันเรากัปตันเรา ไต่เราจะออกไปไหนก่อนครับไต่
เดี๋ยวจะปรึกษากันว่ายังไง เมื่อก็เมื่อคืนเนี่ยใดอ่ะหัวค่ำไม่ได้เลยไปได้ตอนตี 5
โอ้
ไปได้เกือบ20 โล
โอ้
หัวค่ำมันเฉไปต้องหลายทีไม่ได้เลยตี 2ก็ยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่มาได้ตอนตี 5ตี 5 ครึ่งออกไป2ทีอะรอไป10
ได้น้อย
โลอ่ะ
โอ้
ทีเดี๋ยวจะปรึกษากันก่อนว่ายังไง จะได้หรือไม่ได้แต่ถ้าได้ก็ได้หมึกเป็นไปโอกาสจะได้เกยเยอะแต่ถ้าหมึกตายผมบอกก่อนไม่กิน
อ๋อ อ๋อที่แท่นฝึกกาย
ไม่กินหมึกตายนี่ไปตกปลาจานได้ นี่บอกกันนี่บอกเลยไม่กิน ไม่กินแน่นอนเลยหมึกตายเพราะตัวเล็กด้วย
อืม เรางั้นเราต้องเสียเวลาใดหน่อยเนาะ
แต่ถ้าได้ต้อง
25มาตอง
เลขอะไรนะ
ต้องให้ 25
422กับ25
ครับ422 และก็2ตัวล่าง 25
โอ้โห ทะเบียนรถฉัน
ไปตามนั้น โอ
อันนี้ทำการไหว้
้ยมาช้า ผมเปิดคลิปอยู่โอ้ยตายแล้ว
เจ้าแม่คงคาครับบูชาเอาไว้เป็นฤกษ์เป็นชัย ในการออก ปลาครั้งนี้ครับ
มีบ้านขายบ้านนะครับ งวดเนี้ย
มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ
ขายเมียไปด้วย
ไปแล้วเดินทางเดินทาง